สวัสดีค่ะ ทักทายกันช่วงเย็นๆ หลังจากที่ร้อนตลอดทั้งวันนะคะ ตอนเย็นก็ออกมาชมบรรยากาศหลังบ้านกันดีกว่า และนี่ก็คือภาพบรรยากาศของนกยางกอกกำลังหาอาหารตามธรรมชาติของเขาอยู่นะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นทางน้ำร่องน้ำแล้วก็มีต้นเฟื้อขึ้นรกๆหน่อยจ้า หลังจากที่ร้อนตลอดทั้งวันแล้วก็ทำงานเคร่งเครียดอยู่กับงานประจำแล้วก็การลงคลิปต่างๆนะคะ ทุกคนช่วงเย็นเราก็เลยมีเวลาออกมาเดินเล่นเดินพักผ่อนกันเนี่ยแหละค่ะ หลายๆครั้งก็ติดงานอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาทักทายกัน แล้วก็ตอบคอมเมนต์สักเท่าไหร่อาจจะตอบช้าหน่อยนะคะ ทุกคนแต่ก็จะพยายามตอบคอมเมนต์อย่างต่อเนื่องนะคะช้าหน่อยแต่ก็จะทักทายทุกคนทุกบ้านเลยนะคะ แล้วจะไปเยี่ยมบ้านทุกคนจ้า ช่วงนี้ถึงจะเข้าหน้าฝนแล้วแต่ถ้าฝนไม่ตกก็ร้อนมากมายเลย ตอนเย็นก็จะชอบออกมาเดินเล่น แล้วก็เจออากาศบริสุทธิ์แบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ออกกำลังกายด้วยไปในตัวสำหรับวันนี้เป็นการพักผ่อนเดินเล่นชมบรรยากาศที่ใกล้ชิดนกยางกอกมากเลยนะเนี่ยไม่กล้าขยับเลยค่ะทุกคนเขาบินหนีแน่ๆในทุกๆวันเช้าเย็นเนี่ยเราก็จะได้ใกล้ชิดธรรมชาติแบบนี้แหละค่ะทุกคนเพราะว่าเราใช้ชีวิตอยู่แบบวิถีชนบท แล้วก็ปลูกผักกินเองคือผักถ้าเราจะกินแบบไหนชอบกินแบบไหนก็ปลูกกินเองเลยค่ะไม่ต้องซื้อค่ะทุกคน แต่ถ้าจะซื้อกับข้าวความสะดวกสบายก็มี service ถึงหน้าบ้านหลังบ้านเลยนะทุกคนถ้าหลังบ้านก็จะเป็นรถกับข้าวถ้าหน้าบ้านก็จะเป็นเรือกับข้าวค่ะ อยู่แบบชนบทแต่สะดวกสบายจริงๆนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ